สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกมลเข็มทิศ ชั้นม หกทับสอง เลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายโจทย์เกี่ยวกับเรื่องความร้อนและทฤษฎีจลน์ของแก๊ส โดยวันนี้จะมาอธิบายโจทย์ข้อนี้กันค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะถามหา U ซึ่ง U คือพลังงานภายในระบบนั่นเองค่ะ โดยการหา U มีหลายสูตรมาก เราจะยกมาแค่ สอง สูตรแล้วกันนะคะ โดยสูตร สูตรที่หนึ่ง คือ U เท่ากับ สามส่วนสอง เอ็น อาร์ ที สูตรที่สองนะคะ U เท่ากับ สามส่วนสอง เอ็น เค บี ที ค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะมาใช้สูตรที่สองกันค่ะ โดยที่ โดยที่ n เท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม n ก็คือจำนวนโมเลกุลนะคะ เค บี เท่ากับ หนึ่งจุดสามแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบ ยี่สิบสาม เค บี เป็นค่าคงที่นะคะ ส่วน T ก็คืออุณหภูมิ เท่ากับ สามร้อย เคลวินค่ะ เราจะมาแทนค่าในสมการกันเลยนะคะ U เท่ากับ สามส่วนสอง เอ็น เค บี ที หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม คูณกับ หนึ่งจุดสามแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบสาม แล้วก็คูณกับ T ก็คือ สามร้อย นะคะ โดยเราสามารถตัด สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม กับ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบสาม ออกได้เลยนะคะ ดังนั้นเราจะคูณและหารตามปกติ ซึ่ง U ก็จะได้เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด จูลนั่นเองค่ะ เราจะประมาณค่าโดย U นะคะ จะประมาณ สามจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง สาม จูล นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ โจทย์ข้อนี้ พลังงานของแก๊สภายในระบบเท่ากับ สามจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง สาม จูลค่ะ ขอบคุณค่ะ